สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ ก็ หลังจากที่ ห่างหายไป สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงคลิป เป็นเวลาก็น่าจะ เกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนบอก
ประมาณนั้นละ
เกือบน่าจะเกือบเดือนนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ ปิดช่องนี้ไปไหนนะครับ เราก็ยังอยู่ดีนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เราก็เลย วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะมา ทำคลิป อัพลงให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่เราติดตามนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราโดยตลอดมานะครับ <coughs> มีโอกาสแล้วนะครับ มีโอกาสแล้ว โทรศัพท์ก็ เพิ่งจะไป ล้างเครื่องมานะครับ <coughs> ยังไงก็
เขาเขาบอกว่า ถ้าอย่างนี้ต้อง โทรศัพท์ไม่ได้เป็นอะไรครับต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แค่นั้นเอง
เปลี่ยนเครื่องยังได้
<laughs> คือเพราะว่าแบบเขาใช้งานมาโดนแล้วเนาะ เพราะเขาใช้งานมาโดนเติบอะ
เงิน
คอนเทนต์ฟังรู้เรื่องไหม
ใช้งานมาดูเติบติ
ครับอ๋อแล้วผมลืมไปเออทักทายพี่น้อง
ทักทายวะทักทายเลยเดี๋ยวนั่งดีๆเด้อเคย
สวัสดีครับผม
เคยมี
ครับ
เจอหนึ่งแล้วได้
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็
เจ้า
บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้อง ไอ้คิดฮอดกันบ่ครับพี่น้องคิดฮอดบ่
จากแล้ว
คิดฮอดบ่
กินหอดบ่ครับ
<laughs> เจ้าไว้คิดฮอดข่อยบ่
กินหอดอยู่กินหอดยังเขาอยู่เจ้าเจ้าทุกมือเจ้าไปกินหอดเจ้าดอก
ครับจังไดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องนำเด้อครับเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมหลังจากที่ก็ ห่างหายมาโดนแล้วครับ จังไดก็ มาให้การติดตามเฮาคือเก่าเด้อครับมาเบิ่งมาชมพวกเฮามาคอมเมนต์หมู่เฮานำเด้อครับพี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องหมู่เฮาสองคนนี่นะครับ
คอมเมนต์ได้ครับด่าได้ครับแต่อย่าแรงนะครับ
<laughs> จัดหนักๆจัดหนักๆพี่น้องจัดหนักๆครับ จัดมาหนักๆว่ามันเป็นความสุขของเราสองคนครับการถึงหายถึงด้านนี่คันมื้อใดบ่บ่ได้ถึงหายถึงด้านนี่นอนกินบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่หลับนะครับ
วันนี้ก็ ด่าได้ครับ ด่าได้แต่อย่าด่าแห้งเลยครับ
ครับ ครับจัดมาหนักๆผมชอบครับพี่น้อง
อืมผมชอบ
จังไดก็ ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องติดตามรับชมหมู่เฮามาให้กำลังใจ แล้วก็สิมีอยู่ เพิ่นนึงเนาะที่เพิ่นนี่ยังแบบบ่ถิ่มเฮานะพี่เนาะ ยังคอยให้กำลังใจเฮามาตลอดถึงว่าเฮาสิแบบนี้ล้มลุกคลุกคลานมาหลายๆอย่างหลายแนวเนาะ
อืม อืม
ผ่านอันนี้มาเพิ่นก็ซอยเฮาเต็มที่เลยครับ
มีคนช่วยเหลือครับ
ครับมีมีมีครับพี่น้องครับเพิ่นก็ให้การติดตาม
คอยเป็นกำลังใจครับคอยช่วยเหลือสำหรับสุอย่างก็ขอบคุณอีหลีครับ
ครับเป็นกำลังใจ ครับ ขอบคุณอีหลีครับแต่ว่า
ขอบคุณจากใจจักสิบอกคำใดหรอกครับมันบ่มีคำใดว่าสิ
ครับ
สิเว้าออกมาแบบให้มันรู้สึกดีนะมีแต่คำว่าขอบคุณนี่นะครับ
ครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องขอบคุณอีหลี
แม่นบ่
ที่ยังติดตามมื้อนี้เพิ่นก็ได้ยินว่าเพิ่นฝากอันนั้นมาให้ดิ
ฝากอิหยังดอกของเขานั่น
ฮะ ฝากไอ้
ฝากไอ้บัวบัวหิมะน่ะ
บัวหิมะเพิ่นว่าบัวหิมะเอาพี่น้อง
อืมบัวหิมะปลูก
พี่น้องเคยเห็นบ่
ปลูกปลูกอยู่
ภาคเหนือครับ
ทึ่ง ทึ่งฟ้าพุ่นเพิ่นว่า
เทิงฟ้า อ๋อ
ทึ่งดอยนั่น
มาไปเก็บไอ้ตรงเอาน้ำสังกะสีราคาหัวลงมาบ่
ใช่วะเดี๋ยวได้กินของสูงกันมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า
ที่ เออ เดี๋ยวไปมาเปิดเบิ่งดู
เปิดเบิ่งว่ามาฮอดเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งว่าข้างในเป็นหยังเขาว่าบัวหิมะจักหน้าตาเป็นจังไดดอกครับบ่เคยเห็นดอกครับ
ครับ
เอ้ย มื้อนี้ก็ ลองกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่าสิกินได้กินบ่ได้มันต้องกินได้แท้แหละครับก็ฝากมาให้
เดี๋ยว เอาสิลองเบิ่งครับพี่น้อง
แต่ว่าที่รสชาติเป็นแบบใดนี่เราก็บ่ทันเคยได้
นี่ครับน้องเห็นบ่
ชิมเนาะ
นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้รีวิวให้เบิ่งไงว่าผู้ใดส่งหยังมาให้เฮาเด้อครับพี่น้อง
แกะหรือบ่เนี่ย
ก็เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งครั้งแรก เดี๋ยวให้คอนเทนต์เป็นคนแกะเด้อครับ เอาเบิ่งเบิ่งชื่อเพิ่นแหน่สิชื่อหยังนี่เพิ่นมาแต่ไส
นี่เชียงใหม่
ชื่อ ฮะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่นี่เขา
อ๋อฝางเชียงใหม่
เออเขาก็เขาโทรสั่งมานะเขาโทรสั่งแล้วก็เออ
อ๋อโทรสั่งมา
เชียงใหม่
อ๋อมาจาก พี่น้องเพิ่นอยู่ทางอิหยังเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่มาเลเซียบ่
งานอยู่ต่างประเทศครับ
เออต่างประเทศครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ได้ฝากของมาให้เพิ่นสั่งมาแต่เหนือครับพี่น้อง เดี๋ยวให้คอนเทนต์เป็นคนแกะให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวไอ้
เบิ่ง
มือก็สิสั่นแหน่ผมก็สิวางไว้
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นบัวหิมะ
อย่าให้ผมถือดูเลย
แต่มันสิคือบัวบ้านเฮาจักใดจังใดเบิ่งครับพี่น้อง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งครับพี่น้อง
แกะก่อน
เพิ่นบอกว่าเป็นบัวหิมะเด้อครับ จักมะบ่มะผมก็บ่ฮู้เด้อครับพี่น้อง
เขาว่ามันมัน อืมแกะยากแท้น้อ
ค่อยๆค่อยๆบอง เบาๆเบาๆ
มีดมีด
นี่ครับ เดี๋ยวใส่มีดครับพี่น้อง
โอ้ยมีดคือใหญ่แท้
ค่อยๆได้อทิร่างข่อยสิเก็บไว้เด้
ลองมาเก็บไว้หยัง
เก็บไว้แต่เป็นที่ระลึก
ไปเทื่อละติ
เออที่เพิ่นให้ส่งมาให้
เจ้าสิไปอัดกรอบเด้อ
เออผมสิอัดกรอบไว้พี่น้องเอาไว้ติดหน้าบ้าน
เป็นที่ระลึกแม่นบ่
ครับที่ระลึก
ว่าครั้งหนึ่ง
ครั้ง
มี มีคนใจดีส่งของมาให้ ชื่อย่อเลยครับผมสิตั้งชื่อเขาว่านางฟ้าครับ
นางฟ้าจากเมืองไกลเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
อืม
ได้ว่าคือบัว
บัวหิมะอิหยังซั่นน้อยเนาะ
บัวหิมะคือมันจังซี่เหรอ อืม
อืมพี่น้องครับเบิ่งครับ
ลายมันพี่น้อง หึมันมันมันตัวนี้ติด
สาธุ
มันเทศ
อ๋อที่ ต้องฟังเลยครับพี่น้อง และนี่คือ การเรียนรู้ของเราเนี่ย
กินได้เลยบ่นี่
ขั้นบ่ทิศ
ขั้นหยัง นี่เขาบอกมาว่า
โอ้ขุดมาเลยตัวนี้ครับพี่น้อง
เออเขาขุดมาเลย เขาบอกว่าวิธีกินวิธีกิน
ขุดขุดมาครับ
บ่ต้องเฮ็ดหยัง กินได้ฮอดเปลือกเขาว่า
ล่างบ่
บ่ต้องล้างก็ได้เป็นยาเขาว่า บอกเขาว่าจั่งซั้นเขาว่าเออให้ควานเต้ยลองก่อนเขาว่าซั่น
แม่ แม่นบ่ กินเลยบ่
กินเลย
บ่บ่ต้องล้างบ่ต้องหยังเลยเนาะ
บ่บ่
นี่ครับพี่น้อง
ลองเบิ่ง
มันคือขี้ดินลาย
เอ๊ะเป็นยานี่หมู่นี่ก็ยาคือกัน
เป็นคือหัวหวานนี่
กินเบิ่งกินเบิ่ง
กินเลยบ่
เอออืมเสือกข่อยนะ
อ้าวขี้ดินเนาะ
นี่เลย
ขี้ดินหลายบ่วะ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่าคือดินหลายว่าติ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านไหมก่อน เขาบอกว่าจังไดวะ
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นส่งมาอิหยังให้นั่น
เขาบอกว่าบัวบัวหิมะบัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัวหิมะจังไดคือจังซี่วะ มันแซ่บบ่
แซ่บอยู่ดินหลายหมด
แน่นอนนะ อ๋อ เขาบอกว่า
อ่านอ่านดีๆอ่านดีๆ
ให้ล้างขี้ดินออกก่อน
หืม ไปล้างขี้ดินออกก่อน
เออเขาบอกว่าให้ล้างขี้ดินออกก่อนแล้วก็ ขวานขวานขวาน ขวดอหย่างของ ขวน
ขูด
ขวด เดียว นี่มันจะเป็นจังซี่
โอ้เจ้าเบิ้งดูเบิ้ง
ปาด
กดกดเคยดูเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งเนี่ยเขาเห็นสิจะเป็นบ้าบ่กินทั้งในเลย ให้เพิ่นเบิ้งไงนี่จังซี่
เป็นจังซี่พี่น้องมันเป็นจังซี่ครับ
นี่ครับเพิ่นแกะออกแล้วมันจะเป็นจังซี่
นี่นะครับ เอ่อ
เดี๋ยวเอาไหม
ข้อหาที่ว่าตัวคนดูครับก็ถึงจังซี่แหละครับ
บ่แม่นหรอกเจ้านี่ไปบ่ได้อ่านเพิ่นส่งมาให้เบิ้ง
พี่น้อง เราต้อง ตบ ฝานเปลือกออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยกินนะครับ ไม่ต้องต้มนะครับ คล้ายๆกับ คือมันบ้านเฮาเนี่ยนะพี่น้อง ผมว่าแต่มัน เอาบัวหิมะหยังคือ จังซี่ คือมันแก้ว เฮ็ดดีๆที่ กินได้เขาอ่านหมดเด้เขาว่ากินเลยเขาว่าบ่ต้องเขา ส่งมาว่าบ่ต้อง
ผู้ใดเป็นคนผิดบัดนี้เอาถามกัน
บ่มีผู้ใดผิดบ่ได้มีใครถูกดอก
เจ้าคือเพิ่น เพิ่นเพิ่นบอกกันเนาะ
เพิ่นบอกว่า ข้อยถามเพิ่นว่า บ่ต้องต้มแม่นบ่ครับบ่ต้องต้มกินได้เลยเขาว่า แต่ข้อยบ่ได้อ่านหม้องที่เขาว่าเขาเขา ส่งมาบอกว่าให้ฝานเปลือกมันออกหน่อยเด้อ ข้อยบ่ได้อ่านหม้องนั้นข้อยข้ามไปก่อน ข้อยก็เลยให้เจ้ากิน จั่งใดเจ้าต้องเป็นคนลองก่อนนะ
แล้วก็ตายดิ
บ่ตายดอกอู้ก็ตายเขาสิอนามัยหยังเป็นยาเด้นี่ นี่บัวหิมะ
โอเคไป
ภาษาอังกฤษได้จะอ่านออก
เนี่ย เบิ้งให้น้องฟันให้เบิ้ง
ไอเคลียร์สร้าง
สำหรับบัวหิมะครับนี่ครับ
เช่นจีนอยู่แถบแถบจีนแถบทิเบตแถบหยังพุ่น
ยาตัวนี้นะ
เสฉวนเออ
อ๋อ อืม
ในทางในทางจีนมีฤทธิ์เป็นยาเย็น
นี่ครับพี่น้องนี่เป็นยาเย็นครับ
เป็นยาเย็นรีวิว
รักษา สุยางครับ อาการเจ็บช้ำในร่างกายของเรา
เจ็บปวดช้ำ
อืมแค่เท่านั้น
เดี๋ยว จะบอก เป็นอะไรรีวิวเนี่ย รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยเป็นอะไร
เป็นแซ่บอยู่มันหวาน
มัน มันแม่นฟ้าน้องประทันหมดตี
อืมกินเลย จางๆเลยสิ
ถ้าคอยบ่เคยเห็นคอยเอาไปต้มเทละเฮ็ด
อืมอืมคำขอยบ่เคยเห็นเขาบ่เก็บซ้ำ เขาบ่เก็บ <laughs> คือว่า คือเนาะ ขอบคุณหลายๆ ไม่อยากว่าหลายอยากเจ็บคออืม
กลิ่นคือบัวกลิ่นบัวกลิ่นบ่มีกลิ่นเลย
อืม
แซ่บบ่
แต่บ่
ถ้ากินแบบปอกเปลือกกับกินถึงดินอันใดแซ่บกว่า
ปอกเปลือก
นั่นบ่
อืมร่างออกดียังแซ่บ
เจ้าคือกินถึงดินสิ
เจ้าบ้า
เฮ็ด เปลือกมันจะมีกลิ่นแบบใดดอก มีฤทธิ์เป็นยาเป็นยาเย็นนะครับ บอกว่ามีฤทธิ์เป็นยาเย็น ในทางยาจีน
เอาล่ะพี่น้อง
แก้ข้ออักเสบแก้ แก้ข้ออักเสบ
นี่แก้หัวเข้าเลย
แก้ไข้แก้ไข้บำรุงหัวใจ
เอ้ยพอเลยขอไปลงหัวใจพอดี
บำรุงหัวใจนำ
อืม แล้วนี่เขาสิทำให้สวนลองเลยครับ
หัวใจอาสนนอนบุญ
หัวใจก็มีปัญหา
ขอบคุณเลยนะครับขอบคุณเลยครับ เสียบลูกเสียบลูก พอตรงต้ม พอตรงต้มคอยก็ให้กระเจ้ากินเลยเนาะ
เจ๊นะถือกล้องหน่อยก่อนนะ
สวนนอน
มา สต็อปไปก่อนเดี๋ยวเอาออกมา
เดี๋ยวจะเอาเราจะเอาไปให้พี่ใหญ่ชิมดูนะครับ
พี่ใหญ่ของเรานะครับเออคือพี่ใหญ่ของเราก่อน
ลองให้พี่ใหญ่ชิมดูก่อนนะครับ
คุณว่า บัวหิมะครับ
เอฟซีส่งมาให้
เป็นเรื่องตรงไหนมาอะไรฟันเนี่ย
ลองกินเบิ้ง
โอ้มีดไหม
ลองกินทางนั้นละต้องฟันดอก
ว่าต้องฟันเดี๋ยว
โอ้โอ้ย
ต้องให้คนแก่ลองชิมดูก่อนนะครับ
ครับ
คนเก๋โอ้
อู้ที่
สำหรับคนเกมมาครับนี่
โอ้หมอห้องก็
เอายังไงเลยครับ
ถ้าว่ากินได้หมอห้องก็สิกินตามตัวเนาะ
ตัวนี้จะไปพิพาทครับข้างใน
โอ้
อ๋อ นี่แม่เอาตัวนี้
โบ
เอ้
ถ้ากินได้หมอห้องสิกินตามนะ
มันหน่วยยัง
บัวหิมะ
บัวหิมะ
อืมเจ็บด้วย
เป็นยาเย็น
คือว่า
อืม
น้องเป็นยาเลย
ดี
เป็นยาเย็น
เมืองจีนก็กินดีนะ
โอ้ไปได้มาให้เนี่ย
เอฟซี
ไปผมอยู่ประเทศ มาเลเซีย
นางฟ้านางฟ้า
ครับ
ขอบคุณครับแซ่บหลายครับ มีก็ฝากไว้เลยครับเด้อ
เออเถอะ
ฝากนิดตัว
คือว่าเพิ่นอยู่เพิ่นมีเพิ่นฝากมาสองโล
เพราะว่าเป็นเป็นยาเย็น แก้แก้
อืม
ข้ออักเสบ
เออแก้คออักเสบแก้หยังนะ
แก้ไข้แก้โรคหัวใจ
นะประเทศจีนเขามากินดีนะ
อืม
นะบัวหิมะเพิ่นนะเขาปลูกไว้อยู่ภาคเหนือ ของเหนือเจ้า
เจ้า
จ้า เดี๋ยวเขาเอาไปให้พี่ภาคกินมัน
เจ้า
ไอ้สร้าง
เอาเลย
ได้บ่
หึ
ได้บ่
ได้
นี่ครับลองมึงยังไงพี่
เอาไงคะ
เพิ่นฝากมา ว่าไง ในบัวหิมะนะ
ไม่เคยกิน
ผมก็ครั้งแรกที่กัน
ไอ้เกลือป่องละจะไอ้ละ
พี่เทศ
มันมันคือมันอย่างนะ
มันพี่เทศเนี่ยผมกินหอดว่าลาวเลย
มันเป็นมวยแบบไหน
ดีด้วย
ไอ้เกลือป่องว่า
บอก
เออ
เคยทำมา
เพิ่นสู้ว่าแต่ประเทศเออมาเลเซีย
เออ
ก็ว่าเกาหลีเขามักมันเป็นยาคอยยัง
จีนประเทศจีนเป็นยาเย็น
ยาเย็นยายัง เออยาจีนนะ
ประเทศจีนก็ส่งมาให้เป็นยาเย็นเขาวะ แก้ข้ออักเสบ
ไปครับ
แกกระดูกดิ
หรือแก้ข้ออักเสบแก้โรคหัวใจแล้วก็มากี่แก้ไข้ ให้ค่อยย่างตามดีนี่
ครับฝากติดตาม เออเดี๋ยวจะต้องพี่น้องไอ้มื้อแลงเฮาก็สิเดินทางไปเอียง
มื้อแรกอย่างมื้ออื่น
เออมื้ออื่นยามแลงยามเช้ามื้ออื่น
เดินทางไปหัวหัวหิน
ไอ้ไปหัวหินเด้อครับ นี่ครับรถท่องลาวครับ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้อง
ไปรับจ้างตกงานครับ
อื่นเราจะออกเดินทางตอนเช้าครับ
เพื่อนของคนเทนครับประมาณสี่สามสี่สี่ครับพี่น้องเชื่อก็ติดตามหมู่เฮานำเด้อครับพี่น้อง
ครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปหน้าเราสิไปถ่ายอยู่ไสก็ถ้าติดตามนะครับถ้าติดตามดีๆครับ
ครับผม
อย่าพลาดนะครับ
ไม่พลาด
ขอบคุณในไลน์ครับ
ต่อไปเราสิลงคลิปให้เบิ่งตลอด
สีลงคลิปเรื่อยๆแล้วครับอยู่ที่นี่ครับหลังจากที่ หายไปโดนครับโดนเติบอยู่ ทีนี้ก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ
ครับขอบคุณสำหรับของฝากมื้อนี้ครับ
ของฝากก็ขอบคุณสำหรับของฝากนำเด้อครับมาทางไกลครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวเราสิเช็คเช็ครถเช็คลาเฮาก่อนพี่น้อง
ให้กับวันนี้ก็
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ขอบคุณหลายๆ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ